อ๋อข้างไหน
นี่
อ๋อ ครับ ในช่อง sappahera นะครับมา ดู <laughs> การแก้ปัญหานะครับลืมกุญแจไว้ในรถนะครับ ลืมกุญแจไว้ในรถนะครับนี่ครับท่านเจ้าของรถ แอดมินนะครับ อ้าวแอดมินช่อง sappahera นะครับ มาดูวิธีการนะครับ
มันเคยทำได้แล้วนะตอนนั้น
แล้วก็มีไม้แขวน เอ๊ะเราเปิดเผยได้ไหมนี่ทำแบบนี้เนี่ย
ยังไม่ได้ออกอากาศไปนะหรอกอย่าไปดึงอย่าไปดึงนะฮะ
อืม
ข้างล่างนะ เดี๋ยว ต้องไปทางนู้นต้องไปทางนู้น
ไม่ใช่มันต้องเอาอันนี้ออกว่ะ
ไม่อันนั้นมัน เดี๋ยวมันได้อยู่ เอ๊ะมันไม่เคยทำได้ อ๋อจำได้แล้ว
ต้องไปตัดเด้อต้องไปตัด
เพราะว่าให้ลงโซเชียลว่าแบบนี้เป็นโจรถอยไป
ใช่ <laughs> เดี๋ยวโจรมาดูเนาะ
เป็นโจรเลย เผื่อใครรถ แต่ใช้ได้แต่รถแบบรถโบราณนะรถใหม่ๆ
เป็นรถรุ่นเก่านะครับเราใช้แบบนี้ได้สมัยนี้ไม่ค่อยมีรถแบบนี้แล้วล่ะครับ เฉียบนะครับใหญ่ๆอ้าวอ้าวอ้าว มาดูนะครับดูนะครับ
นี่จริงมันทำไม่ถึงนาทีนะ
ค่อยๆลงเหรอ
ถ้าไม่ถึงนาทีนั้นคือมิจฉาชีพ <laughs> ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับ
แล้วทำไมโทรศัพท์ไปไม่รับวะมึงเนี่ย
ต้อง
ฮะโทรศัพท์กูไม่ค่อยถือ
ไม่ เผลอนะครับต้องไม่เผลอ
โอ้ ยนี่ กูนั่งรอเป็นชั่วโมงเลย เนี่ย
เออเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
นี่จริงมันง่ายเปาะเดียวนะ
มันดันขึ้นป่ะ
มันขึ้น
อ๋อ
มันจะเปาะเลย แต่ผมจำไม่ได้ว่ามันผมแย่ตรงนี้หรือตรง ต้องไปดูนี่
ด้านนี้แน่นะ
อันนี้เพราะเดี๋ยวต้องถ่ายนะครับเดี๋ยวตอนเสร็จแล้วค่อยถ่าย
ฮะ
อาจจะนานหน่อยไม่ใช่มืออาชีพ
<laughs>
ไม่มืออาชีพ
โอ้ ไปตัดเอา
เอาพี่ไปรับลูก
เออ 4:30
เออ เออ
นึกว่ามี
มันไม่เด้งว่ะ
เออมันไม่เด้ง ต้องไปถึงมืออาชีพหรือเปล่า
ลองอันนี้ลง ไม่เด้ง
ไม่ถ้าเราดึงอย่างนี้อยู่มันก็ไม่ออกสิ
อืม
ใช่ไหม
มันไม่ออก
เออ
เออ
ต้องเอาลงเนาะ
ต้องเอาลงสิ
ต้องเอาลง
อ่ะผมลองดู
อ่าใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
อะไร
ได้ นะ
โอ้
เอ้ย
ฝีมือ ฝีมือ
เออ
ทีหลังยังโง่
ไปดึงขึ้น เคยขึ้น
เออ นี่คือวิธีการแก้ปัญหานะครับ
แก้ปัญหารถเก่าครับ
รถรุ่นเก่านะครับ ถ้ากุญแจติดครับผม
sappahera ก็ของจริง
ครับ สบายใจยังครับ
สบายใจครับ ขอบคุณท่านวรชิตที่มาให้เป็นกำลังใจครับ
โอเคครับผม ครับ